สวัสดีครับ พวกเราชาวเบญจประชาสรรค์นะครับนักเรียน ที่เรียนวิชา พี บี แอล นะครับ วิชาหอมอินทรีย์วิถีบ้านเฮานะครับ เราจะมาดูวิธีการปลูกหอมกัน นะครับ ของชาวตำบลหนองหมีนะครับ จะเป็นไงนั้นนะครับ ติดตามชมได้นะครับ
ให้ไปช่วยเขานะครับ ไปสังเกตไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ดูว่าการปลูกหอมเขาทำยังไง เรียนรู้
ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเรียนรู้วิธีการปลูกหอมจากชาวบ้าน
เป็นยังไงนั้นตามพวกเรามาดูได้เลยค่ะ
ระยะห่างของหอมต้องสิบเซนเนาะ
จ้า มาตรฐานก็สิบเซน
อ่านะครับวันนี้เราก็พานักเรียน มาสังเกตนะแล้วก็สัมภาษณ์ วิธีการปลูกหอมนะครับแบบวิถีชาวบ้าน ซึ่งก็จะมีภูมิปัญญานะครับในการปลูก ซึ่งก็จะมีพิมพ์นะครับ ก่อนที่จะปลูกเขาก็จะลงลงพิมพ์การปลูกก่อนนะครับ ก็จะมีหลาย